ผมอยู่ท่ามกลางระหว่าง FC น่าจะเกือบพัน ขอบคุณมากๆ ทุกคนขอบคุณมากๆที่มีกำลังใจให้กับนุกขอบคุณที่มาเชียร์นุกวันนี้เป็นวันที่นุกได้ออกมาสู่โลกกว้างอีกก้าวหนึ่ง ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็พี่ๆนักบอลนักมวยทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจนุกครับโอ้ย ให้เขาเป็นคน ดังๆ ให้เขาเป็นคน ขอบคุณที่มานะ
เก่งมาก
ขอบคุณที่รักเรานะ
นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย